ที่นี่รายการประชาชน สามจุดศูนย์ วันนี้เสนอตอน ไทยไทย เราคงเคยได้ยินคำที่พูดกันบ่อยๆในทางการเมืองเวลามีการโต้เถียงกันว่าเอ๊ะทำไมประชาธิปไตยในบ้านเรามันเป็นแบบนี้และมีการเปรียบเทียบกับประชาธิปไตยในต่างประเทศเวลาเถียงกันไปเถียงกันมาก็มักจะไปจบโดยข้อสรุปว่าอ๋อ ประเทศไทยเราเนี่ยมันปกครองในระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆก็ไอ้ความเป็นไทยๆนี่แหละครับมันก็ทำให้เกิดเป็นเหมือนเป็นสูตรสำเร็จเป็นมาม่าเป็นมะหมี่สำเร็จรูปนะครับ เพื่อจะบอกว่าอะไรที่มันดูไม่เหมือนคนอื่น ดูแล้วมันแปลกๆดูแล้วมันไม่สมบูรณ์ มันก็เป็นลักษณะเขาเรียกว่ามีลักษณะเฉพาะท้องถิ่น ก็คือเอาความเป็นไทยๆเนี่ยเข้าไปจับ ไอ้ประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยมันก็เริ่มมีคนมาใช้ใน ทางการเมืองแรกๆน่าจะเป็นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ เป็นการใช้ในวาทกรรมที่มีการโต้เถียง กับสมัยยุคพลเอกเปรมนะครับที่ตอนนั้นพลเอกเปรมเป็นนายกรัฐมนตรีและ หม่อมราชวงศ์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยก็มีการอภิปรายว่าเนี่ย เนี่ยไอการเมืองแบบประชาธิปไตยแบบไทยๆเราเนี่ยแต่จริงๆตอนนั้นเขาไม่เรียกประชาธิปไตยแบบไทยๆนะคนส่วนใหญ่ในเวลานั้นเราบอกว่าเนี่ยในยุคของพลเอกเปรมเป็นนายกเนี่ย เป็นประชาธิปไตยแบบครึ่งใบ แต่ว่า หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยได้พูดถึง การเมืองในช่วงเวลานั้นหรือระบบประชาธิปไตยในช่วงเวลานั้นโดยที่พลเอกเปรมเป็นนายกเนี่ยว่า อ๋อมันคงเป็น เป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆที่แบบ นายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องมาไม่ต้องลงสมัครสสอะ ไม่ต้องเป็นไม่ต้องลงสมัครสสแต่ก็เป็นนายกรัฐมนตรีได้ คือ เรื่องนี้เวลาเราเรามองว่าใครมีลักษณะเป็นอำมาตย์มีความเป็นอนุรักษ์คือหม่อมคึกฤทธิ์ก็มีความเป็นอำมาตย์อยู่ไม่น้อยนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยหม่อมคึกฤทธิ์เนี่ย ก็เป็นคนที่เล่นการเมืองผ่านการเลือกตั้ง สมัครสสฮะ แล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่มี เสียงในสภาเพียงสิบแปดเสียง เหลือเชื่อนะครับเบียดแข่งกับพรรคประชาธิปัตย์ในเวลานั้นนะครับที่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรค แม้ว่าเสียงน้อยกว่าแต่ว่าสามารถไปรวบรวม เสียง จากพรรคร่วมอื่นๆซึ่งมีเสียงมีเสียงมากกว่าตัวเองเยอะเลยนะครับแต่ว่านั่นก็เป็นความลงตัวจนสามารถรวบรวมเสียงในสภาแล้วก็ทำให้ตัวเองได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หม่อมคึกฤทธิ์นี่ก็เรียกว่า เป็นบุคคลทางการเมืองคนหนึ่งที่มีบทบาทและอภิปรายนะครับแล้วก็ช่วงที่ คุณเปรมเนี่ยนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยหม่อมคึกฤทธิ์ก็ เรียกว่าอะไรเป็นไม้เบื่อไม้เมากันพอสมควรนะครับ ก็เรียกว่ามีการจิกกัดถล่มกันไปถล่มกันมาวิพากษ์วิจารณ์ก็ถือว่าเป็นทั้งนักเขียนนักวิพากษ์วิจารณ์เป็นนักการเมืองที่สำคัญคนหนึ่งในช่วงเวลานั้น ก็เอาเป็นว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยหม่อมคึกฤทธิ์ก็หมายกำลังกระเทียบ นะครับไปถึง พลเอกเปรมที่มาเป็นนายกโดยที่มีการเลือกตั้งนะไม่ใช่ไม่มีการเลือกตั้ง ตอนนั้นมีการเลือกตั้งแต่ว่านายกรัฐมนตรีนั้นไม่ได้ไม่จำเป็นแต่ต้องมาจากการเลือกตั้งรัฐธรรมนูญตอนนั้นไม่ได้ระบุถึงขนาดนั้น นะครับก็เป็นที่มา ของ การที่ผบ.ทบ.เนี่ยได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหมายความว่าคนที่กุมกำลังทหารนั่นแหละ นะครับเมื่อก่อนเนี่ยผบ.ทบ.หรือคนที่เป็นเป็นผู้กุมกำลังทหารเนี่ยก็ได้เป็นนายกแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นนายกโดยที่ เอ่อเรียกว่าอะไรฮะไม่ต้องมีการเลือกตั้ง ว่าไปแล้วเนี่ยไอ้คำว่าประชาธิปไตยแบบครึ่งใบเนี่ย ก็ดูเหมือนจะมีความใกล้เคียงมากนะครับ กับความเป็น ก็เรียกอะไรเป็นยุคสมัยของพลเอกเปรม ตอนนั้นเนี่ยนอกจากนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแล้วนะครับสวก็ไม่มาจากการเลือกตั้งนะสวในสภาเนี่ยก็มาจากเนี่ยเกิดจากการสรรหาเช่นกันแล้วก็เป็นที่เมาส์กันว่าสวเหล่านี้ก็เป็นสวที่แต่งตั้งก็ส่วนใหญ่ก็จะแต่งตั้งพวก ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่พวกปลัดกระทรวงอะไรเงี้ยไปนั่งอยู่ใน ในสภาในวุฒิสภา ดังนั้นเมื่อรัฐเป็นคนตั้งคนเหล่านี้เข้าไปนั่งอยู่ในวุฒิสภาเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กันหมายความว่ามันไหนยังเป็นข้าราชการอยู่อ่ะดังนั้นเนี่ยก็เป็นแบบเป็นสภาฝักถั่ว นะครับยกมืออย่างเดียวรัฐบาลว่ายังไงก็อย่างนั้นส่วนนายกรัฐมนตรีก็เป็นคนที่กุมอำนาจทางทางการทหารได้ นั่นก็เป็นยุคของประชาธิปไตยแบบครึ่งใบ แต่ก็นั่นแหละ หม่อมคึกฤทธิ์ก็บอกว่านี่คือประชาธิปไตยแบบไทยๆพอต่อมาปุ๊บเนี่ยยุคน้าชาติเนี่ยน้าชาติได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีและตัวเองก็เป็นสสด้วย ก็เป็นเรียกว่าฮือฮาพอสมควรก็เรียกว่าตอนนั้นโอ้โหประชาธิปไตยแบบเต็มใบแล้วเป็นช่วงผ่าน ช่วงผ่านจากระบบประชาธิปไตยแบบครึ่งใบมาสู่ประชาธิปไตยแบบเต็มใบเพราะว่า คนเป็นนายกโดยชี้วัดจากกรณีคนคนอะไรอะไรชี้วัดจากการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่มีการเลือกตั้งโดยตรงนะครับ หมายความว่าเราไม่ได้เลือกตั้งนายกรัฐมนตรีโดยตรงแต่ว่าก็เป็นการเลือกตั้งโดยอ้อมนะครับเลือกตั้งสสและสสก็มาเลือกสสในสภาเพื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรี จริงๆมันควรจะจบไปแล้วใช่ไหมครับถ้า ถ้าเราดูจากนิยามความหมายของหม่อมคึกฤทธิ์เนี่ยเพราะว่านายกรัฐมนตรีตอนนี้เนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะต้องเป็นสสยกเว้น ยกเว้นช่วงที่มีนายกมาจากการรัฐประหารนะ นะครับจริงๆไอ้คำว่าประชาธิปไตยนี่ใครๆก็ปฏิเสธยากนะครับ เมืองไทยนี่แปลกนะเพราะว่าแม้แต่ แม้แต่คณะรัฐประหารนะครับในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย ก็ยังเรียกตัวเองว่าคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หมายความว่ายังมีเติมคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยลงไปในคณะรัฐประหารด้วยนะครับ แม้ว่าจะเป็นคนฉีกรัฐธรรมนูญนะครับไม่มีการเลือกตั้งใช้กองกำลังทหาร แต่ว่าคนพวกนี้ก็เรียกตัวเองว่าประชาธิปไตย คือมันไม่มีใครยอมรับหรอกครับหรือตอนนี้นะในยุคนี้ที่มันจะมายุคแบบมายอมรับว่าตัวเองเป็นเผด็จการหรืออะไรหรือไปใช้คำอื่นที่ไม่ใช้คำว่าประชาธิปไตยคือถ้าเป็นการปกครองแล้วมันไม่ใช่คำว่าประชาธิปไตยเนี่ย มันดูไม่มีความชอบธรรมเลย ดังนั้นเนี่ยแม้แต่คณะปฏิวัติยังต้องโหนคำว่าประชาธิปไตยเข้าไป แล้วก็มีคนบอกอีกเหมือนกันนะครับว่าเนี่ยมันเกิดการรัฐประหารคือคนมันมีการโต้เถียงกันใช่ไหมว่าไอ้การเมืองที่มันมีการไปกวักมือเรียกทหารออกมาแล้วก็ทหารก็ออกมาปฏิวัติมายึดอำนาจตั้งคนของตัวเองมาเป็นนายก ตั้งสภาของตัวเองตั้งพวกสสรมาเขียนรัฐธรรมนูญของตัวเอง แม้แต่รัฐธรรมนูญเขาเองเนี่ยก็ยังบอกเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยด้วยซ้ำไป ก็มีความพยายามอธิบายนะครับว่าไอ้การที่มันจะต้องสังคมไทยเนี่ยหรือการเมืองไทยที่มันจำเป็นจะต้องมีการรัฐประหารมีการมีอะไรตอนนี้ก็มีสวสรรหามีรัฐธรรมนูญที่แปลกประหลาดมากเลยคือในคอนเซ็ปต์มันก็ขัดแย้งเวลามันมีการโต้แย้งว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็คือของคมชเนี่ยมันไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันก็จะมีคนโต้แย้งก็บอกว่าเนี่ย มันเป็นประชาธิปไตยนะอ่า อ้างเลยนะครับถึงแล้วคนพวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ชอบไม่เชื่อว่าประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องมาจากจำเป็นต้องมาจากการเลือกตั้งไม่ค่อยเชื่อเรื่องการเลือกตั้งแต่อย่างน้อยก็บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญที่ผ่านการลงประชามติ คือมันก็ย้อนแย้งดีนะ คือในจังหวะในจังหวะที่อยากจะไล่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็บอกว่ารัฐธรรมนูญชุดนี้ ไอ้รัฐบาลชุดนี้มาจากการเลือกตั้งแต่ว่าไม่เป็นประชาธิปไตย แต่พอตัวเองเนี่ยไปโหวตเลือก รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาเนี่ยก็จะบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ แม้ว่าจะมีข้อจำกัดอะไรมากมายที่ผมกล่าวมานะครับไม่ว่าจะเป็นคนร่างก็ดีเนื้อหาสาระก็ดีหรือแม้แต่กระบวนการลงประชามติก็ดีที่มีปัญหาเนี่ยก็ก็จะบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประชาธิปไตย อย่างน้อยก็ดีกว่า รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งเอื้อทำให้ทุนอย่างทักษิณเนี่ยเข้ามามีอำนาจได้ในสภา ก็เป็นความย้อนแย้งกันนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้ความเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงทุกวันนี้ครับ แล้วผมก็คิดว่าไอ้ชั่วโมงนี้เนี่ย ไอ้คำว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยมันถูกใช้เยอะมากขึ้นกว่าสมัยหม่อมคึกฤทธิ์นะเมื่อก่อนนี้ก็คงมีหม่อมคึกฤทธิ์กับคนไม่กี่คนเท่านั้นแหละ นะครับที่พยายามจะวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ใช้คำนี้จริงๆคำนี้ไม่ค่อยฮิตนะในยุคของหม่อมคึกฤทธิ์นะครับคำที่ฮิตที่สุดก็คงเป็นประชาธิปไตยแบบครึ่งใบแต่มาวันนี้เนี่ยคำว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆนี่มันฮิตมาก มันฮิตมากมันอธิบาย อะไรอ่ะเยอะแยะไปหมดอ่ะ อย่างเช่นพวกเนี่ยที่ออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็จะกำลังจะล้มอยากจะล้มอ่ะมีความใฝ่ฝันกันอย่างเรียกว่าดูดื่มอ่ะไม่ใช่ดูดื่มสิก็เรียกอย่างแรงกล้าเนี่ยว่าอยากจะล้มรัฐบาลชุดนี้ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแต่ก็บอกว่ารัฐบาลชุดนี้มันเป็นเผด็จการเสียงส่วนใหญ่เออนี่มันก็แปลกดี บอกว่ารัฐบาลเนี่ยเป็นรัฐบาลเผด็จการเสียงส่วนมาก นะครับแล้วก็ต้องโค่นล้มไปเพราะมันไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ว่าวิธีการที่ตัวเองจะนำมาโค่นล้มก็เป็นควรเป็นวิธีการที่แปลกดีแล้วเวลามีคนไปตรวจสอบหรือวิพากษ์วิจารณ์คนนี้ก็จะบอกว่าอ๋อที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นประชาธิปไตยเราเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆเพราะเวลาเวลาการโต้แย้งหรือการต่อสู้กันทางความคิด คือมันเป็นการต่อสู้ทางการเมืองนะครับการต่อสู้การเมืองก็คือการต่อสู้ทางความคิดหลักการเหตุผลนั่นแหละ มันก็เอาหลักการมาสู้กัน เวลาหลักการมาสู้กันก็จะมีปัญหาอย่างนี้แหละครับว่าคนก็จะไปหยิบยกประชาธิปไตยแบบสากลเข้ามา คือ มันก็มีคนพูดนะว่าไอ้ไอ้การประชาธิปไตยแบบไทยๆนี้มันอาจจะไม่มีอยู่จริงนะ ฝ่ายที่ภาควิพากษ์วิจารณ์ประชาธิปไตยแบบไทยๆเขาก็บอกว่าประชาธิปไตยไทยๆที่คนชอบชอบ เอ่ยอ้างขึ้นมาในทำนองนี้มันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้นะครับแต่ว่ามันเป็นวาทกรรมในการที่จะใช้ในการหลบเลี่ยง นะครับหรือใช้ในการอธิบายสร้างความชอบธรรมให้กับตนเอง ให้กับรูปแบบการปกครองซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตย ก็อายที่จะใช้คำอื่นละครับเช่นบอกว่าเออไม่เอาประชาธิปไตยอะไรเงี้ย ไม่อยากได้ประชาธิปไตยอยากได้แบบอะไรก็ไม่รู้ซึ่งเขาก็ไม่รู้จะใช้นิยามอะไรนะครับเอามาใช้กันก็เลยเอานะ ยังไงก็ต้องโหนคำว่าประชาธิปไตยไว้ก่อนก็เลยคำว่าใช้คำว่าประชาธิปไตยแบบไทยๆทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการหลงกลกันนะครับไอ้คำว่าไทยๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีการอธิบายแบบแบบ คือเวลาพูดถึงความเป็นไทยประเทศไทยอะไรมันก็สงสัยว่าไอ้ไอ้เอาไทยคำแรกก่อนนะครับไอ้ไทยไทยนี่ก็คือไทยมันก็คือไทยนั่นแหละ คำถามก็คือว่าแล้วไอ้ความเป็นไทยมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เวลาไปจับเอาความเป็นไทยไปจับนู่นจับนี่อะไรทั้งหลายเนี่ยตกลงมันมีมันมีสภาพมันมีหลักการของมันยังไงไอ้ไอ้ความเป็นไทยเนี่ย และไอ้ประเภทแบบเนี่ยฮะอย่างมันก็มีเรื่องแปลกๆนะครับอย่างเช่น เวลาคุณจะวัด ความเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยคุณจะวัดความเป็นคนไทยจากอะไร อันนี้ถ้าหน้าตาดูแปลกๆหน่อยแต่งตัวแปลกๆหน่อยนี่คุณก็จะถูกมันก็มีนะอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองแล้วนะแต่ว่ามันก็มีตำรวจอะไรเงี้ยไปไปใช้วิธีการคือดูว่าร้องเพลงชาติได้หรือเปล่า เวลาเห็นคนหน้าตาแปลกๆเดินไปเดินมาเขาบอกว่าเนี่ยอันนี้คนไทยหรือเปล่านะเอาร้องเพลงชาติให้ดูหน่อยสิ เขาก็จะวัดความเป็นไทยจากความที่หนึ่งก็คือหนึ่งคุณร้องเพลงชาติได้หรือไม่ ยืนตรงหรือเปล่าเวลามีมีมีเพลงชาติดังขึ้นมาเนี่ยเราเรายืนตรงไหม นะครับเพื่อจะวัดความเป็นไทย คือเขาไม่ได้วัดกันที่ เขาไม่ได้วัดกันที่ตัวตัวบัตรประชาชนนะหรือวัดกันทางทางทางกฎหมายแต่ว่ามันมาดูว่าไอ้ความเป็นไทยเนี่ยเป็นไทยโดยโดยวัฒนธรรมหรือไม่ ในสังคมเราเนี่ยมันสร้างเอ่อเขาเรียกอะไรฮะติดตั้งระบบชุดคิดความเป็นไทยเนี่ยไว้ในสังคมเราก็ผ่านระบบการศึกษา นะครับผ่านกระบวนการทางสื่อมวลชนอะไรทั้งหลายแล้วก็บอกว่าเนี่ยความเป็นไทยของคุณเนี่ยคุณจะต้องมีค่านิยมหลักๆเช่น เอาเป็นเป็นคนพุทธศาสนาเอาเรื่องศาสนาเข้ามา ก็ก็จะมีบอกแต่ถ้าคุณเป็นคนไทยคุณก็ต้องเป็นแบบเป็นเป็นคนพุทธอะไรอย่างเงี้ยคือความเป็นคนพุทธเนี่ยมีความเป็นไทยมากกว่าคนไทยที่ไม่เป็นพุทธ คือถ้าคุณเป็นอิสลามคุณจะ ถ้าคุณเป็นอิสลามคุณเป็นคริสต์ หรือล่าสุดเนี่ยมันเริ่มมีไอ้ไอ้คนที่มา